โอ้โห เป็นน้องตัวละครที่ผมอยากได้ แต่ไม่มีเพชรมาจังหวะนี้จะทำยังไงกันนะฮะ โอเคนะ ก็สวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือนะครับ อยู่ผมมีแล้วให้เจมหรือว่าเกมเมอร์เนาะ อ๋อตอนนี้คือผมคัดจมูกอย่างขั้นรุนแรงเลยเพื่อนๆนะครับ ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าลาเกลิสหรือว่าเกลถีเนาะ เป็น EVO Queen Scarlet นะครับ เข้ามาใหม่นะ เป็นของทางด้านตัวละครอัปเกรดขึ้นมาเป็น EVO นั่นเองนะครับ โอเค คือผมบ่นอยากได้ควีนสกาเลตอยู่นะ เพราะว่าผมชอบโมเดลนะฮะ ผมไม่ชอบแบบว่า skill แต่มันมาเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน EVO นะครับ เพชรผมหมดพอดีทำเว้นที่แล้วไปหมดไปเป็นประมาณเป็นหมื่นเลยนะ เว้นจี้นะครับ ส่วนอมดาวก็แน่นอนครับ หายอีกแล้วนะครับ อมดาวคือปล่อยจางปล่อยแห้งก็คือไม่มา น่าจะมาปีหน้านะครับ ผมว่าน่าจะมาอีกทีประมาณเดือน4อ่ะ นะครับ late ไปอีกเดือนหนึ่งเลยผมว่า โอเคนะควีนสกาเลตนะครับ skill ที่1เนี่ยเมื่อตกหรือว่าก่อสร้างของฉันนะโอกาส 70% อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดนะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังเนี่ยโอกาส 45% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับบวก 10% ไม่แสดงผล แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาส 65% ล็อกค่าบัญชาให้ถูกคูณนะครับ แล้วก็ เป็นคล้ายๆแปลนยานนะครับ skill 2เนี่ยจะเป็นเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส 50% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะฮะเมื่อไม่แสดงผลจะบวก 30 นะครับ เมื่อเริ่มเกมเนี่ยเพิ่ม 160% ของ marble ที่มี แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยของฉันน่ะจะรับคืน 45% ค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มี ก็คือผมบอกเลยว่า หุ่นไล่กาเนี่ยนะครับ skill เพิ่มเข้ามาของทางด้านในควีนสกาเลตแล้วนะครับ หมวกเนี่ยน่าจะมาไม่ช้านะ หมวกอาจจะมาเว้นหน้าอาจจะมาเว้นแบบว่าอีก 4-5 เว้นหน้าอาจจะมาก็ได้นะครับ หมวกเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้มาแหละนะครับ น่าจะได้เปลี่ยน meta เป็นหมวกหุ่นไล่กาหมดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็คือจะเป็นหุ่นไล่กาเนี่ยจะสามารถแบบว่า คือไงล่ะ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้เองนะครับ ก็รวมถึงอารมณ์แบบว่าโจมตีเคลื่อนย้ายต่างๆเนี่ยหรือว่าทอยลูกเต๋านะครับ หรือว่าแบบก่อสร้างต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ skill ต่างๆนะครับจะเงียบไป แต่ถ้ากลับมาสู่ร่างเดิมแล้วเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ EVO ของ Queen Scarlet เนี่ย buff จะเป็นของทางด้านเมื่อตก landmark เนี่ยโอกาส 68% นะครับ จะจ่าย 70% ค่าพื้นฐาน แล้วก็เลือกหน้าหลังแล้วทอยนะ 70% นะครับเพื่อน โอ้โห buff ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ตัวละครมีไวเลนแล้วก็ควีนสกาเลตแล้วก็เป็นไวนาเดียมาเลนหลังด้วยนะครับ ตัวละครล่าสุดจะเป็นของทาง EVO Scarlet นั่นเองเนาะ ส่วนแม่มดจิ้งจอกขาวก็มานะครับ อีเวนต์นี้มีระบบแบบ fix ด้วย น่าจะเป็นแพ็กการ์ด200ป่ะ อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ วันจันทร์วันพุธกดเพชรเหมือนเดิมนะด่านแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นจัดอันดับ แล้วก็เป็นเล่นของทางด้าน จะรับของทางด้านชุด1ใบนะใช้ อ๋อเป็นการเล่นด่านไอ้นี่ปะ แผนที่เซอร์เกตน่าจะได้รับ S 1ใบนะครับแล้วก็ login นะครับจะรับลูกบาศก์ถุงนำโชคปีใหม่ 2022 คูณ 3 มันจะเปิดได้ของตามนี้นะครับมีโอกาสได้สวิตช์เอลด้วยแล้วก็รองเท้าโล่ด้วยนะ แต่น่าจะยากแหละ แล้วก็ login รับ buff สุดพิเศษนะ3วันนะครับวันที่3 4 5วันที่3จะได้ลดระยะเวลาการเปิดลูกบาศก์ 50% 1 วันนะฮะ ส่วนวันที่2เนี่ยจะได้เป็นของทางด้านลด การเคลื่อนย้ายเที่ยวรอบโลกนะครับ2วันนะครับวันที่3ที่4ที่5นะวันที่5นะครับจะเป็น ฟรีป้องกัน RP 1 วันนะครับก็คือป้องกันคะแนน แล้วก็เป็นการโกยเพชรโกยทองนะครับ วันที่1มกราเนี่ยจะมีโกย2ช่วงจะเป็นช่วงเที่ยงถึงบ่าย2นะครับส่วนช่วงที่2จะเป็น2ทุ่มถึง4ทุ่มนะช่วงที่3เนี่ยไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีแล้วและต่อมาครับวันที่2เนี่ยจะเป็นโกยเพชร โกยทองนะครับจะเป็นของทางด้าน เที่ยง ถึง บ่าย2นั่นเองและวันที่3นะครับจะเป็นของทางด้านโกยรวมดาวบวกโกยเพชรนะครับเวลาอยู่ที่เที่ยงถึงบ่าย2เนาะ ประมาณนี้ครับอีเวนต์การเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจการเติมนะครับ วันนี้ผมน่าจะไม่ทำนะเพราะผมไม่มีเพชรอยู่แล้วนะครับเหลือเพชรอยู่600จากเว็บที่แล้วนะ ก็อาจจะสุ่มให้ดูแล้วก็ไป fix เล่นๆนะครับเผื่อได้ตัวละคร ดีๆมารีวิวเนาะ ลูกบาศก์ผมหมดแล้วนะฮะ ก็หลายๆคนที่สังเกตว่าลูกบาศก์แฟนกินผมหายไปไหนผมเรียกกันนะครับผมเรียกการ์ดนางฟ้านั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็น option แบบ fix อะครับก็เปอร์เซ็นต์สูงสุดเนาะถ้าผมเลือกตัดการ์ดเนี่ยก็อยู่ที่75นะครับถ้าผมเลือกเกาะที่อยู่ที่85นะครับอะไรอย่างนี้นะลูกบาศก์นั้นนะฮะ อ่ะ เข้าเกมมาครับได้รับตั๋วรูเล็ตเพชรนะครับวันนี้ใช่ป่ะวันที่30นะครับ ผมก็ได้เป็น31อ่ะเป็นการ login นะครับจะได้ชุด1อันเนาะเป็นชุด S นะครับการันตีชุดเนาะ เอาไม่รับเพชรให้เฉย ไอ้เก็บวัตถุดิบอะไรบ้างเหรอเราไปดูกันนะครับเป็นของทางด้าน ที่ประดับผมนะครับแล้วก็เป็นต่างหูแล้วก็เป็นของทางด้านกระทานะครับใช้อย่างละ2นำมาแลก S ได้1ใบ S 4ใบเนี่ยจะนำมาแลก Queen Scarlet ได้ฮะส่วน5ใบขึ้นไปจะแลกได้ถึง3ตัวนะครับจะแลกเป็นไวนาเดียอีโว อีโวไวเลนนะครับแล้วแม่มดจิ้งจอกขาว ถ้าเก็บครบ6ตัวเนี่ยจะนำมาแลกเป็น Queen Scarlet ได้ S บวกนะครับทุกใบเป็น S บวกหมด และใครที่มี Queen Scarlet อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มี Evo เนี่ยจะได้อัญมณี สี่เหลี่ยมเพิ่มทุกค่าสถานะบวก4นั่นเองนะครับเพื่อนๆตามนี้เลย กิจกรรมการเล่น1 2 3นะครับลาย Tourism Triple ประมาณนี้เนาะแจกการ์ดทุกใบเหมือนเดิมนะครับก็คือการเล่นรอบ3รอบนะครับจะได้การ์ดวัตถุดิบของทางด้าน ลุ้น1ใบนะครับต่อวัน อีเวนต์น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออย่าลืมไปเที่ยวรอบโลกนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเห็นข้างล่างไหมรับสูงสุด 5,000 เพชรบวก 2,000 รูปดาวนะ อันนี้อย่าลืมมาทำกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิพิเศษที่ เพื่อนๆน่าจะต้องทำกว่า <laughs> อีเวนต์อีกนะครับ ก็คือเป็นการล็อกอินเนาะ แล้วก็เป็นการเล่นนะครับ ผมล็อกอินจนถึงวันที่ 15 แล้ว เดี๋ยวรอถึงวันที่ 28เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวแพ็กการ์ด top 5 กันครับ ว่าเราจะได้อะไรวันที่ 26 เนาะ แล้วก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ เวนนี้มีอะไรอีกไหมเอ่ย ของรางวัลการขายประมาณนี้ครับ ผมไม่น่าจะเติมอะไรเนาะ เวนนี้นะครับ ไม่มีอะไรให้เติมนะฮะรูปอมดาวก็ยังไม่มานะครับ ผมเก็บไปถึง 52,000 แล้วนะครับ ก็จะมาอีกทีผมน่าจะได้ประมาณสัก 80,000 น่าจะได้แลกกันละตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้เพชรเนาะ เก็บเพชรยาวๆไปนะครับ ของแพ็กการ์ดต่างๆกลับมานะฮะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจแบ่งปันเพื่อนนะครับ แล้วก็แพ็กจี้นะครับ แพ็กออฟอะกลับมาเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ 88 เพชรนี่มันมีโอกาสได้นะ อ๋อแบบเลือกนะครับ ใครที่ผ่านจริงๆก็ 7.99 ช่วยได้นะฮะ 300 บาทปะ ผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับ เอาประมาณสัก อะไรของยากนะคาถาป่ะที่ผมบอกอะ ประมาณสัก2แพ็คแล้วกันนะขำๆนะครับ คือเพชรผมไม่มีเนาะก็ สุ่มให้ดูแบบว่าเฉยว่ามันออกหรือเปล่านะครับ ปั๊บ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 อ้าวผมได้คาถามาเฉย เหี้ยผมได้คาถามาเฉยโคตรล่อซื้ออะดูดิ อ่ะมาดู rate การสุ่มกันบ้างครับ ผมดูลืมพาไปดู rate เลย rate การสุ่มนะครับเสียงแหบ Evo Queen Scarlet อ่ะก็มีนะครับในแพ็กการ์ดนะจะอยู่ที่ 0.001 นะครับ 0.001 โอเค แล้วก็เป็นชุด Queen Scarlet S นะครับจะอยู่ที่ 0.005 ที่ประดับผมเนี่ยจะอยู่ที่ 36% ต่างหูจะอยู่ที่ 59 นะคาถาจะอยู่ที่ 3% นะครับ ผมมองได้เลยว่าอะไรออกยากไงก็คือไม่ต้องดูเปอร์เซ็นต์ผมก็รู้นะครับว่า พอจะรู้แหละเดาสุ่มมาปุ๊บไม่มีคาถาในแพ็คนะครับน่าจะเป็นคาถา แล้วก็ระบบแบบ fix นะครับจะมีของท่านการรวมถึงของทางด้าน Evo Queen Scarlet ด้วย น่ารวมเล่นอยู่นะมีฮันชายองเว้ยเพื่อนผมอยากรวมเล่นมากอ่ะ มีของทางด้าน ชุดนะครับอยู่ที่ 0.200 ถ้าเป็น S บวกจะอยู่ที่ 0.10 นะครับ 0.1 เนี่ยมันออกมาแล้วนะเพื่อนๆผมสุ่มจากอีเวนต์ก่อนอ่ะผมไปรวมหมวกผมไปสุ่มหมวกอ่ะมันก็ยังมีโอกาสออกนะครับผมก็เลยคิดว่า ผมไม่ค่อยอันนั้นจากเปอร์เซ็นต์จากการสุ่มแล้วว่ะมันมีโอกาสออกเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็ เปิดแบบไม่มีอะไรอ่ะ ก็ลองเปิดดูนะ ไอ้แพ็คต่างๆเนี่ย เปิดมันอาจจะออกแบบ โห35 บาทเหรอ ถ้าปิดควีนสกาเลตผมก็เอานะผมเอาโมเดลเฉยอะผมไม่ได้กะไม่ได้เอามารีวิวนะครับอีโวอะ ที่ประดับนะครับ ต่างหู แต่มันทำการ์ดมาสวยนะผมชอบดีนะแต่ผมจะลองไป fix ก่อนปิดท้ายแล้วกันนะ สักครู่หนึ่งก่อนไปแล้วกันส่วนที่เหลือน่ะเดี๋ยวคลิป รวมน่ะเดี๋ยวผมทำแยกกันนอนนะเพราะผมจะหาการ์ด การ์ดพวกแบบว่าดาร์คฮันชายองอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่จะมีวัตถุดิบรวมหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ซานต้านะ มา ก่อนจากลานะครับ รวมไปเลยนะครับ เจ้าหญิงเกลด้าเนาะก็ทำ step นะครับโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็เว้นนี้ใครทำไปเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเว้นนี้ผมน่าจะพัก ขอพักยาวแล้วกันเพจเหลือ300เองนะฮะโอเคไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับก็สุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าด้วยครับวันนี้วันที่30เนาะใกล้จะถึงวันที่31แล้วก็วันที่1แล้วนะครับ โอเคไปละบ๊ายบายเจอกันแล้วผม